คอหวยห้ามพลาดวันนี้ที่รอคอยล่าสุด ดาวมยุรี ลั่นเลขเด็ดในวันเปลี่ยนชุดราชินีลูกทุ่ง แม่ผึ้งพุ่มพวง เลขสวยมาก ทำเอาคอหวยเริ่มจะนั่งไม่ติดเก้าอี้กันแล้ว เพราะวันนี้แล้ว สำหรับวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดใหม่เข้าไปทุกที ซึ่งในตอนนี้ก็ยังคงมีเจ้าพ่อเจ้าแม่สำนักหวยต่างๆออกมาให้เลขเด็ดกันไม่หยุด ล่าสุดเป็นคิวของนักร้องลูกทุ่งตัวแม่ ดาวมยุรี ก่อนหน้านี้ ดาวมยุรี นั้นได้เดินทางไปร่วมงานครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ ณ วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยเธอนั้นได้ล้วงไหได้เลขสามตัวคือ เจ็ดร้อยห้า และล่าสุด ดาวมยุรี นั้นก็ได้กระซิบบอกเลขเด็ดโค้งสุดท้ายวันเปลี่ยนชุดใหม่ราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า ลองดูนะคะ แล้วแต่ดวงไม่ถูกไม่ว่ากันนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันไปเปลี่ยนชุดให้พี่พึ่งที่วัดภาษี เลขที่ได้ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สี่สี่สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันไปร้องเพลงวัดทับกระดานได้ เก้าร้อยห้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอให้ทุกๆคนโชคดีรวยรวยเฮงเฮงนะคะ ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ